วันนี้ที่ประชุม คณะรัฐมนตรีครม.มีมติอนุมัติ ปรับค่าแรงขั้นต่ำตามที่กระทรวงแรงงานโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพิพัฒน์รัชกิจประการ ได้นำเสนอเข้าสู่ที่ประชุม ที่ประชุมวันนี้มีมติให้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ เจ็ดถึงห้าสิบห้า บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับชม ก่อนหน้านั้นตามที่มีการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง ได้มีมติ ในการประชุมครั้งที่ สี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมีการประชุม ห้า ชั่วโมงด้วยกัน เป็นการประชุมไตรภาคี และมติที่ประชุมเห็นชอบ การกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มในวันละ เจ็ดถึงห้าสิบห้า บาท เฉลี่ยร้อยละ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็น สิบเจ็ด อัตราตามร่างประกาศ ซึ่งพิจารณาจากค่าครองชีพและโครงสร้างทางเศรษฐกิจเป็นสำคัญ อัตราสูงสุดแน่นอนวันละ สี่ร้อย บาท แต่ไม่ได้ทุกจังหวัดนะครับ เน้นนะครับ ไม่ได้ทุกจังหวัด สูงสุด สี่ร้อย บาท มีจังหวัดไหนบ้าง เดี๋ยวมาทำความเข้าใจ และอัตราต่ำสุดวันละ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท ซึ่งก็มีอยู่ สาม จังหวัด ซึ่งมติที่ประชุมวันนี้ มีรายละเอียด สำหรับอัตราขึ้นค่าแรงขั้นต่ำดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สี่ร้อย บาทสูงสุด ใน สี่ จังหวัด หรือเฉพาะ สี่ จังหวัด และ หนึ่ง อำเภอ สี่ จังหวัดสำหรับค่าแรง สี่ร้อย บาท ได้แก่จังหวัดภูเก็ต จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี และจังหวัดระยอง และอีกหนึ่งอำเภอที่มีการปรับค่าแรง สี่ร้อย บาทต่อวัน ได้แก่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี สอง การกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ เป็นวันละ สามร้อยแปดสิบ บาท อยู่ในสองอำเภอด้วยกัน ซึ่งก็ได้แก่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ปรับเป็น สามร้อยแปดสิบ บาท ต่อวัน และอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ปรับเป็น สามร้อยแปดสิบ บาทต่อวันเช่นกัน สาม การกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ อัตราวันละ สามร้ อยเจ็ดสิบสอง บาท ในเขตท้องที่กรุงเทพและจังหวัดปริมณฑล รวม หก จังหวัดด้วยกัน ซึ่งเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อวัน สี่ การกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ส่วนที่เหลืออีก หกสิบเจ็ด จังหวัดที่เหลือให้ปรับค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้นร้อยละ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแต่ละจังหวัด ค่าจ้างขั้นต่ำก็จะ ไม่เท่ากันนั่นเอง โดยมี สาม จังหวัด มีค่าแรงขั้นต่ำ ค่าจ้างขั้นต่ำน้อยที่สุดเท่ากับ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อวัน ซึ่ง สาม จังหวัดนี้ก็ได้แก่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี และจังหวัดยะลา สาม จังหวัด ต่ำที่สุด สามร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อวัน สำหรับการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้ เฉลี่ยแล้ว เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบห้า บาทต่อวัน ซึ่งก็แน่นอนครับ การปรับค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้ ทำให้นายจ้างผู้ประกอบการบริษัทมีต้นทุนเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน แล้วที่สำคัญนายจ้างนะครับ หรือผู้ประกอบการเจ้าของบริษัท ก็จะมีต้นทุนในการส่งเงินสมทบให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่ามีผลกระทบกับการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้ ซึ่งค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้ จะมีผลบังคับใช้วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอประกาศหัวคุด จากกระทรวงแรงงาน แต่ ที่แน่ๆผ่านมติที่ประชุมครม.ไม่น่านะครับ ไม่น่าจะมีความขัดข้องหรือข้อขัดข้องใดๆจากการประกาศค่าจ้างในครั้งนี้ หนังสือประกาศหัวคุดอาจจะออกก่อนสิ้นปีหรือหลังสิ้นปี แต่ในหนังสือประกาศหัวคุดระบุชัดเจนว่าให้มีผล หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับกระทรวงแรงงานให้กับ นะครับ พี่น้องชาวแรงงาน หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube HR Channel ขอบคุณครับ สวัสดีครับ